สวัสดีครับพบกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนอารมณ์ดีนะครับวันนี้ทิดอึ่ง พามาเที่ยวบ้านคุณพี่ นี่ จัดไว้ได้สวยมากเลย มีบ้านมีที่นะครับเนื้อที่1 ไร่ แปลงนี้อยู่ที่อยุธยา บ้านเกิดเลยวิ่งมาจากอำเภอท่าเรือมาหาคุณพี่เขาก็ประมาณสัก20 นาที นี่ อันนี้คุณพี่แก กำลัง ดูต้นไม้ของแกอยู่เลยเนี่ยอยู่ด้านในพี่กิ่ง ชื่อพี่กิ่งเดี๋ยวรายละเอียด จะพาไปดูแปลงนี้ข้อดีมี ข้อเสียก็มี ข้อดีคือ เป็นบ้านพร้อมอยู่จัดสรรปันส่วนได้ลงตัวแล้วก็มีสวน มีสวนมะม่วงมีสวนผลไม้ หลากหลายชนิดมีต้นไม้บอนสี มีทั้ง แคนตัสโอ้โหเยอะแยะ แล้วก็นี่ติดกับคลองชลประทานข้อเสียคือเนี่ยถนน มันเป็นถนนตรงนี้เป็นดินแต่ว่า เลยไปเนี่ยก็คอนกรีตละอีกประมาณ2 เดือน เดี๋ยวทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องจะมาทำ คอนกรีตให้ถึงหน้าที่เลยอันนี้คลองชลประทานนะ เขาเรียกคลองอะไรเนี่ยบาง เนี่ย <laughs> อ่านป้ายเมื่อกี้ลืมซะแล้ว น้ำท่าอุดมสมบูรณ์แปลงนี้ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเข้าไปคุยกับพี่ดีกว่าเนาะเพราะว่าอันนี้ที่อึ่งให้มาดูแบบ location ต่างๆอยู่ในเขตชุมชนไม่ต้องกลัวเปลี่ยวกลัวเหงาเลยแล้วแปลงเนี้ยห่างจาก เขาเรียกอะไรวัด ห่างจากวัดห่างจากโรงเรียนประมาณ1 กิโล น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ อ่ะเดี๋ยวรายละเอียด ท่านจะเบื่อเนาะไปดูไปคุยกับคุณพี่ดีกว่ารายละเอียดจะเป็นยังไง เพราะว่าทิดอึ่ง มาดู location แล้วก็สวยดีก็เลย ทำสื่อ สู่สายตาท่านผู้ชมเลยอ๋อคุณพี่กำลัง <laughs> ดูต้นไม้แกเพราะว่าแกรักต้นไม้แล้วมะม่วงนี่ออกผลผลิตเลยนะ ดูลูกเต็มเลย บ้านเนี่ยจะมี ห้องนอนห้องน้ำห้องครัว ระเบียงรับแขก จัดไว้อย่าง ลงตัว ไปดูด้วยกันดีกว่า นี่อย่างที่บอกไว้มะม่วงออกลูก มะม่วงก็มีหลายต้นนะ เนี่ย แล้วก็นี่เป็นถนน ผ่านหน้าบ้านเลยเห็นไหมคือรถสามารถวิ่งออกวิ่งรอบนั้นได้เลยโอ้โห สวยๆ นี่วันนี้อาจจะไม่ได้เข้าไปในบ้านนะเพราะว่า อยากให้ท่านผู้ชมที่สนใจเข้ามาชมแล้วก็เข้ามา ดูด้วยตาท่านเองดีกว่าเนาะเรื่องของราคาเข้ามาคุยกันนี่ดูเป็นก็เรียกอะไร คล้ายๆนั่งดูต้นไม้ คล้ายๆรีสอร์ทเลยอ้าวคุณพี่อยู่ ดูต้นไม้เสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่กิ่งครับ โอ้นี่พี่กิ่ง
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ
<laughs> ครับเนื้อที่กี่ไร่พี่
ที่ไร่หนึ่ง
1 ไร่เต็มๆเลยเนาะ
หนึ่งไร่เต็มเต็มเลย
แต่ว่ามันมี2โฉนด
มีสองโฉนด
แต่ว่าอันเนี้ย
แต่มันติดกันที่มันติดกัน
ติดกัน
ติดกันหมดเลย
โอ้โหสวยๆเลย
ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณพี่พาชมสักหน่อยหนึ่งเนาะวันนี้
ได้
ในบ้านคงไม่เข้าหรอกพี่ เพราะว่า
ไม่เป็นไร ในบ้านนี้ก็
<laughs>
มีสามห้องสองห้องนอนสองห้องน้ำ
สองห้องนอน
สองห้องรับแขกหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องอเนกประสงค์
อ้าวโห นั่นนะ
อ่า
แล้วโรงเรียนไม่ไกลนะประมาณกิโลนึง
โอ้ลงกันไม่ถึงกิโล
เนาะเมื่อกี้ผ่านมาเพราะว่าเรามาใหม่ๆไงอาจจะ
ค่ะ ไม่ถึงกิโล ได้
ไม่ได้จับระยะเนาะ
อืม
อันนี้คุณพี่ที่ผมบอกไว้เกินๆว่าคือมีบอนสี
อืม
อันนี้ถ้า ให้ไหมหรือจะ
<laughs> อยากได้ให้เลย <laughs> อยากได้ให้เลย
อ๋ออยากได้ให้เลยเนาะ แคนตัสกระบองเพชรอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
โอ้จัดไปเนี่ยแล้วนี่ก็จะเป็นสวนมะม่วง แล้วก็กล้วยเนาะ แล้วก็จะมีอะไรนะที่พี่บอกจะทำโรงเรือน
ก็จะลงผัก
โรงผักตรงนี้
ลงผักปลอดสารพิษ
นู่นผมเห็นอะไรนะ
แก้วมังกร
แก้วมังกรก็มีโอ้โห
อืม มะม่วงเยอะมะม่วงเยอะอยู่
นั่นเนี่ยมะม่วงนี่เป็น10
มะม่วงเยอะ
ต้นเลยนะ10 กว่าต้นเนาะ
สี่ต้น สี่ต้น
14 ต้นโอ้โหจำแม่นมาก
อ่า
นี่
กว้างๆได้เลย
แปลงนี้มันอยู่ที่อำเภออะไรนะพี่
อำเภออุทัย
อำเภออุทัยจังหวัดอยุธยาเนาะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นี่คนที่ว่าคนอยุธยาจริงๆต้องพระนครศรี
อ่า ต้องพระนคร
บางคนเรียกสั้นๆเนาะ
เดินมาดูนี่เลย
ชื่อเต็มเขาคือพระนครศรีอยุธยา
จ้า
นี่โอ้คุณพี่ผมว่าจัดไว้ได้สวยนะ มีทั้งไม้ดัด
ก็บ้านเราทำเองอยู่เองเนาะ ทำเองอยู่เองเราก็ทำให้มันสวยงามหน่อย อืม
ปลูกมากี่ปีแล้วพี่
ปลูกอันนี้ก็ปลูกมา10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีสภาพโอ้โหผมว่ายังแจ๋วอยู่เลยนะเนี่ย
อ่า
ไม่มีรอยร้าวเลยเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห
ดูแลอย่างดี ดูแลอย่างดี
อ้าวแล้วราคาล่ะพี่ราคาเท่าไหร่
ราคานี่จริงๆที่ตั้งไว้4 ล้าน 5แต่ว่าใครสนใจเนี่ยมาคุยกัน
มาคุยกันก่อนเนาะ
อยากได้จริงๆมาคุยกันเพราะว่า ไม่ได้หนีไปไหนอยู่แถวนี้ค่ะสมมติถ้าได้ขายใครสนใจขายตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
อยู่ใกล้ๆกันได้เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน
อ๋อ
นะ
นี่แล้วไม่ได้ใช้สารเคมีด้วยใช้น้ำหมักชีวภาพทำเองด้วยโอ้โหสุดยอด
จ้าทำเองทำเองหมด ทำเองหมด อืม
แปลงนี้มันห่างจาก ตัวจังหวัด
ห่างจากวัดประดู่เนี่ยแค่ประมาณ6
อยุธยา
กิโล
6 กิโล
6 กิโลวัดหลวงปู่ดู่นะ
หลวงปู่ดู
ประมาณ6-7 กิโล
อ๋อ
และห่างจากเซ็นทรัลเนี่ย11 1012 กิโล
12 กิโล
ค่ะเซ็นทรัลอยุธยานะคะ
หลวงปู่ดูวัดสแกเนาะอ๋อนี่ผมก็ลูกศิษย์หลวงปู่ดูเหมือนกัน
ค่ะ อืม
สติกเกอร์หน้ารถก็มีหลวงปู่ดู
อ่า
นี่เห็นไหม
นี่ตรงนี้ก็สวย เนี่ยตรงเนี้ยจริงๆถ้าเกิดนั่นน่ะเป็นอะไรที่ทำยากมากเลยนะ
อ๋อ นี่เป็นไง อันนี้โม่เก่า
โม่แม่โม่แม่
<laughs> เอาโม่มาทำซะผมว่า
โม่แม่มาทำให้นี่ซะแล้ว
หายากเลยเนี้ย
หายากค่ะสวยงาม
เอาไว้โม่แป้งโม่อะไรเนาะโอ้โห
ใช่แล้วตรงนี้ก็ดูดีโอเคเข้ากันได้
4.5 ล้าน
4.5 ล้าน
อยู่ที่อำเภออุทัยจังหวัด พระนครศรีอยุธยาใครสนใจนัดหมายล่วงหน้าสัก1
ใช่ค่ะ
วันเพราะบางทีคุณพี่แกอาจจะไป
ค่ะ
เดินโรบินสันแก
ไม่ห่างจากเซ็นทรัล
เซ็นทรัลพระนครศรีอยุธยา ดูไหม บ้านก็ ผมว่า10 ปีเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ขี้ริ้วขี้เหร่นะ ยังดูใหม่
ปรับปรุงตลอดเวลาดูแลตลอดเวลา
ตอนที่น้ำท่วมปี54ที่นี่ท่วมไหม
ท่วมแค่นี้
ท่วมหน่อยนึงเนาะ
แค่นี้แค่นี้
แฉะตามพื้นถนนนี่เนาะ
ค่ะ แถมดีๆให้ด้วยนะ
นี่
ดีๆดีๆมา
อันนี้หมาโอ้โหผมว่าเข้ามาไม่เห่าเลยอ๋อ <laughs> หายเป็นเชื่องแล้ว
แถมเปย์ให้ด้วยอ่ะ
ของในบ้านบางอย่างคุณพี่
บางอย่างก็จะให้
บางอย่างก็จะให้บางอย่างคุณพี่ก็ต้องเอาไปเพราะว่ามันเป็นของสะสมเนาะ
บางอย่าง ถูกค่ะ
แต่แอร์นี่ให้แน่นอน
แต่แน่นอนเลยสี่ตัว สี่ตัวได้แน่นอน
จัดสรรได้สวยมากเลยพี่ โอ้ มีจุดล้างไม้ล้างมือ
มีล้างมือเวลามี meeting ตรงนั้นไงคะมี meeting ตรงนู้นน่ะแล้วเราก็มาปิ้งย่างแล้วก็มาล้างมือมีที่วางจานมีอะไรหมด
อ๋อ โอ้โหนี่
อืม
เพื่อนๆมาเที่ยวเนาะ
อ่า
นั่งคุยกันนั่งจิบกาแฟ
ใช่
นั่งจิบน้ำแดงน้ำเขียวก็ว่ากันไป
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs>
อืม
ผมเข้ามาเมื่อกี้นะหมู่บ้านเยอะเลยนะ
อืมหมู่บ้านเยอะแถวนี้หมู่บ้านเยอะ หมู่บ้านเยอะ
ตลอดทางเลยแล้วก็
เพราะมันเป็นนิคมอุตสาหกรรมส่วนใหญ่ข้างรอบนอกนะรอบในจะเป็นชาวบ้านธรรมดาหมู่บ้านชาวบ้านเงียบๆถ้าใครต้องการที่สงบสงบอยู่แบบพอเพียงอ่ะ
อ่า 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 อ่า
อ่าได้เลย
ได้เลยเนาะ
ได้เลยดูมะม่วงพี่
โอ้โหนี่มะม่วงอะไรเนี่ย
ดูมะม่วงพี่มะม่วงอันนี้แม่ลูกดก อืมแม่ลูกดก
คล้ายๆคล้ายๆสามฤดูเหมือนกันเนาะ
คล้ายๆแต่เนื้อมันจะแข็งกว่าหน่อยนึง
เออ เป็นมะม่วงยำมะม่วงแล้วแต่
ม่วงยำอันนี้ยำได้ยำได้สบาย
โอ้ผมว่าทำได้สวย
อืม
เข้าออกได้สบายสบาย
เข้าออกได้จริงๆอ่ะเขาออกสบายสบาย
ถนนมันก็ไม่ได้แคบนะแต่ว่ารถมันไม่ได้วิ่งฝักใฝ่
ไม่แคบไม่แคบ ไม่ มันไม่มีใครหมู่บ้านนี้น้อยน้อยถึงบอก
เข้ามานี่มีอยู่6-7 หลัง
นะสามหลังเอง
3 หลัง
สามครอบครัว
แล้วข้างหน้าก็มีอีก2 หลัง
ข้างหน้ามีสองหลัง
นั่นแหละ 4-5 หลังหลังเราหลังที่5
อืม ค่ะ ค่ะได้
<laughs> เนี่ยแล้วก็ติดคลองชลประทานเนาะ
คลอง
คลองอะไรนะพี่บาง
คลองเขาเรียกบางบ้านละบาง
บานละบาง นี่
แถวนี้เขาเรียกบ้านละบาง
ฝั่งนู้นก็เป็นถนนคอนกรีตอีก
ค่ะคอนกรีตเนี่ยเดี๋ยวจะมาแล้วเนี่ยอีกประมาณ2
ของเรา
เดือนจะทำให้คอนกรีต
2 เดือน แจ๋วเลย
อืม
โอ้โหผมว่า มาเช้าผมมาหลงนะครับถ้าใครสนใจก็โทรมาล่วงหน้าสัก1
อืม
วันเนาะ
อืม
มาเช้าผมมายังหลงเลย GPS มันพาไปตรงไหนก็ไม่รู้
อืม
ต้องถามคุณพี่แก นี่
ข้างทางปลูกเองต้นไม้
โอ้ เขาเรียกต้นอะไรนะ
ต้นอะไรนะ
ทองอุไร
ทองอุไรจ้า
เดี๋ยวนี้กำลังนิยมกันเลย
กำลังนิยม
พื้นที่เนี้ย1 ไร่ มันมี2โฉนดเนาะพี่เนาะ
หนึ่งไร่
2โฉนดแต่ว่ามีบ้านหนึ่งหลัง
บ้านหนึ่งหลัง
มันมีที่ว่างนะท่านสามารถมาตั้งบ้านน็อกดาวน์ได้เลยเนาะ
โอ้ได้เลยสบายเลยค่ะสบายเลย
อ๋อ
ปลูกได้อีกหลายหลัง ปลูกได้อีกหลายหลัง
ก็ขอฝากไว้ด้วยเนาะแปลงนี้
ได้
1 ไร่อยู่ที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ขอบคุณนะคะถ้าสนใจเชิญนะคะขอบคุณมาก
ราคา 4.5 ล้าน ครับผม ติดต่อได้ล่วงหน้ารัก1วันนะครับแต่วันนี้ขอบคุณพี่แก้วมาก
ค่ะค่ะ ค่ะ
พี่กิ่งมากครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ